หก เจ็ด แปด เก้า 10 แดง พูดก่อน แดง Red ครูแป๊ก Akin แดง พูดก่อน แดง พูดก่อน แดง โอเค ไป วิ่ง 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 อ่ะ มา อ่ะ ไปเองครับ มากลับมา จะไม่ได้ได้ยังไง เด็กเก่งขนาดนี้เนี่ย ไป วิ่ง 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 เอ๊ะ ดูใหม่ ขอบคุณครับ มา แดง ไป Very good. Well done. Go, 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 go. Stop, stop, stop. ช้าๆ หน่อย อ่ะ ยืน หนึ่ง สอง สาม สี่